วันนี้เราจะมาทำไข่ปลาหมึกชุบแป้งทอดผัดตะไคร้นะครับแล้วทิ้งไว้สักพักนะครับเดี๋ยวมันสุกมันจะลอยขึ้นมากระเทียมประมาณ20 กีบอ้าวมาเมื่อไหร่อ่ะ
ทำเสร็จแล้วธุระ
ครับผมโอ้โหมาทันพอดีเลยนะก็เป็นเมนูที่ไม่ได้ยุ่งยากอะไร สวัสดีครับรายการเฮ็ดเองกินเองนะครับวันนี้เราจะมาทำไข่ปลาหมึกชุบแป้งทอดผัดตะไคร้นะครับหลักๆก็จะมีไข่ปลาหมึกนะครับแล้วก็แป้งชุบแป้งทอดสำเร็จนะครับตะไคร้ใบมะกรูดพริกขี้หนูจินดาพริกไทยขาวน้ำปลาซีอิ๊วขาวแล้วก็ซอสนะครับแล้วก็มีผงนัวกับน้ำตาลนะครับแบบแรกเรามาแกะอันนี้1 กิโลแต่เราจะใช้ไม่หมด โอ้ลมครับทำมาคนก่อนนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาซอยตะไคร้กันก่อนนะครับ ตะไคร้มันทั้งหมด6ต้นใช่ไหมแต่ว่าเราจะตำแค่1ต้นก่อนนะครับแต่ว่าผมจะซอยให้มันครบไว้ก่อนรอทีเดียวครับเอาตะไคร้ที่ผมเตรียมไว้เมื่อกี้ต้นหนึ่งครับมาใส่เดี๋ยวผมตำกระเทียมก่อนตำตะไคร้ก่อนนะครับตำให้มันพอหยาบๆนิดนึงนะครับ กระเทียมประมาณ20 กีบ ครับเตรียมไว้พริกไทยเม็ดขาวประมาณ20 เม็ด พอได้ที่แล้วเอาพริกขี้หนูจินดานะครับประมาณ10 เม็ด1 2 3 4แล้วแต่คนชอบเผ็ดไม่เผ็ดนะครับอันนี้ตามชอบ เผ็ดมากก็ใส่มากเผ็ดน้อยก็ลดลง เตรียมจะทอดแล้วนะครับ เติมน้ำมันก่อนครับเราตั้งพอกระทะร้อนแล้วนะครับเราจะเอาไข่ปลาหมึกชุบแป้งที่ผมเตรียมไว้เมื่อสักครู่นะครับแล้วก็จะลงทอดโอเคทอดไปเรื่อยๆนะครับ ครับชุบไปเรื่อยๆ ฮัลโหลไม่ทันใจผมเทเลยละ <laughs> จะได้ทันใจหน่อยครับ ขยำขยำขยำไป เดี๋ยวครับ น้ำมันรู้สึกจะร้อนยังไม่ค่อยได้ที่นะครับเดี๋ยวไม่เป็นไรแล้วมันก็ร้อนเรื่อยๆ ค่อยๆ หยิบใส่นะครับผม เราทิ้งไว้สักพักนะครับเดี๋ยวมันสุกมันจะลอยขึ้นมา โอเคตักขึ้นเลยนะครับสุกแล้วส่วนเราต้องไปพักไว้อีก โอเคพักไว้ก่อนครับเดี๋ยวเราจะเอาเครื่องที่เราตำเมื่อสักครู่นะครับเราจะมาผัดครับหลังจากเราพักไว้สักพักแล้วนะครับพอน้ำมันเสร็จเราก็จะมาหั่นพอคำนะครับหั่นให้เป็นพอคำเพราะเราต้องไปเตรียมผัดอีกรอบนึง คำพอดี ครับเดี๋ยวเราจะเตรียมผัดนะครับเครื่องที่ผมตำรอไว้แล้วนะครับเดี๋ยวก็มี อ้าวมาเมื่อไหร่อ่ะทำเสร็จแล้วธุระ
เฮ้ย ครับผม
โอ้โหมาทันพอดีเลยเนี่ยเอา
อ๋อทำอะไรครับเนี่ย
ผัดไข่ปลาหมึกพอดีแล้วเดี๋ยวพ่อตั้งกระทะพอดีเลย
ไม่บอกอะไรเลยคุงปรุงคุงปรุง
นี่ไงพ่อแนะนำไปหมดแล้ว
อ๋อให้ผมปรุงเลย
ปรุงเลยตุงปรุงเอ้าหาเตรียมน้ำมันมา
คือกลับมาก็แบบมึนๆอยู่แล้ว
มึนๆอยู่แล้วเลยใช่ไหมเอาพอดีเลย
อันนี้อะไรกันเนี่ยเครื่อง
เอาน้ำมันลงมาก่อนนิดนึงนิดนึง
นิดนึง
พอเอาพริกแกงที่พ่อเตรียมไว้พริกคนๆดูนี่ ใส่เลยใส่เลยใส่หมดเลย
เสร็จเลยนะ
ผัดให้หอมเลยอ่ะ ผัดไปสักพักคุณเห็นแล้วเอานี่ปรุงเลย น้ำตาลนะครับ1ช้อน ก็น้ำมันหอย
ชิว
น้ำมันหอย2
โอ้ย
ซีอิ๊วขาว ช้อนหนึ่ง แล้วก็จะมีผงนัวกับน้ำตาลนะครับผงนัวแล้วแต่ใครชอบไม่ชอบนะครับอย่างละ1 ช้อน
โอ้ย ชิวโอ้ย
โอ้สุดยอดเติมน้ำนิดนึงพอ ชิมเลยผู้หญิงชิม
พ่อชิมไหม ยัง
ใช้ได้ใช้ได้ พอแล้วพอแล้ว
แล้วเดี๋ยวมัน
เอานี้ลงเลยปลาหมึกปลาหมึก
นี่
โอเคคลุกเลยคลุก คลุกไปเลยคลุกไปเลย
อือหือนี่อะไรเนี่ยเหมือนไข่ปลาหมึกเลย
ไข่ปลาหมึกกระเทียมเอ้ยไม่ใช่ ตะไคร้ตะไคร้ปกติเขาจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะพอดีเพราะว่ามันเอาชิ้นใหญ่ๆหน่อยตามด้วยใบมะกรูด4ใบ หั่นเป็นชิ้นเล็ก หอมยังหอมยังหอมยัง
ยัง หอมแล้ว
หอมแล้วก็เตรียมเดี๋ยวพ่อจานก่อนเดี๋ยวแป๊บนึง โอเคตักเลยพี่
มา
เออนี่เลยเออโกยเลย นั่นแหละนั่นแหละถูกต้อง เรียบร้อย
คือกลับมาก็ไม่รู้ทำอะไรกินอยู่ดีๆก็ไล่มาผัด
<laughs> แล้ว
งงเลย
เอาก็เห็นบอกว่าไปธุระพ่อก็นึกว่าจะไปทั้งวันพ่อไม่ได้รอเพราะว่าชิมเลยดีไหม
ครับผมก็ อันนี้อะไรอ่ะ
ไข่ปลาหมึกชุบแป้งทอดผัดตะไคร้
ถามผมไม่รู้เอ้าเพิ่งมา
ก่อนลองดูไงจำได้ไหมมันต้องเอาตะไคร้ด้วยนิดนึง อร่อยครับ หอมตะไคร้ด้วยคุณจะต้องเอาตะไคร้กินด้วยอร่อย
ผัดใส่อะไร
นี่ไงใบมะกรูดตะไคร้ไงไข่ปลาหมึก เยี่ยม
มีข้าวสวยนะพ่อเนาะอร่อยเลย
อร่อย ก็เป็นเมนูที่ไม่ได้ยุ่งยากอะไร
ครับทานเล่น
ทานได้ กินน่าอร่อยจังไข่ขาวๆนะครับ อร่อย เป็นไง
อร่อย
เพราะว่าตักข้าวมากินเลยนี่วะ เริ่มหิว
หิวละ
เอาไหม
อร่อย
อร่อย
ต่อไปเราทำอะไรอีกพ่อ
เดี๋ยวต้องรอดูอีกรอดูไปเรื่อยๆแล้วก็คิดเมนูใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ
ครับผม
ก็สำหรับคลิปนี้
จบแล้ว ครับผมอะไรเนี่ย
อย่าลืมอันนี้ไข่ปลาหมึกชุบแป้งทอดผัดตะไคร้
ครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คอมเมนต์อะไรตุ๊ด
อย่างหนึ่งที่นี่ก็คืออยากให้กดกระดิ่งด้วยนะครับเพราะถ้าเราลงเมนูใหม่ๆปุ๊บมันก็จะเด้งให้เราทราบว่าเรามีคลิปลงไปแล้วนะครับบางท่านอาจจะลืมกดกระดิ่งให้นะครับ
ครับผม ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับกับไข่ปลาหมึกอะไรเนี่ย
ครับผม ชุบแป้งทอด
แป้งทอดผัดตะไคร้ครับผม
ผัดตะไคร้โอเคครับผม
ขอจบรายการเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับ
สวัสดีครับบ๊ายบายครับ